ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมช่างหยัดนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยววันนี้เรามาลองแคร้งกันนะครับ แคร้งที่เชื่อม แคร้งด้านนี้เป็นของอีกเครื่องหนึ่งแคร้งด้านนี้เป็นของอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างเครื่องแคร้งเครื่องฝั่งนี้ผมเชื่อมซ่อมเนี่ย ก็เลยเอามาลองนะครับ ใช้ประเก็นแผ่นเดียวโดยไม่ทากาว นะครับ แต่ตอนประกอบจริงจะทากาวบริเวณนี้นะครับ บริเวณห้องแคร้งเนี่ย นะครับ เรามาลองกันเลย อันนี้ผมเทน้ำมันลงไปแล้วนะครับ นี่น้ำมัน เห็นรอยเชื่อมไหมครับ รอยที่เชื่อมแล้วก็ มิลลิ่ง นี่ลองยกขึ้นครับ นี่มันจะมีรอยเชื่อมตรงนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เชื่อมในเชื่อมนอก ผ่านแล้วนะครับ ไม่รั่ว ไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับ มันจะมี ด้านในอีก ไหนล่ะ ดูไหน เห็นไหมครับ มันจะมีรูที่เชื่อมด้านใน ไม่เห็น นั่นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วถือว่าผ่านแล้ว ไม่รั่ว ไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวลองเอามือล้วงเข้าไปดู ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่าน เดี๋ยวตอนประกอบจริงก็จะทากาวเสริมอีกทีนะครับ มันก็จะ เวลากาวแห้งก็จะดีกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นประเก็นเทียม เอามาลองนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ แคร้งลูกนี้ก็มีรอยอะไรเยอะแยะเลยครับ นี่ก็ รอยเคาะ ซีลมารอบเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้มีรอยแตกด้วยนะครับ นี่แตก ผมต้องไปเชื่อมตรงนี้อีก นี่แตก แคร้ง เนี่ยครับ มีรอยตอกรอยอะไรเยอะเลย มองไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ นะ มันไม่เห็นเดี๋ยว อ๋อ นี่ครับ เห็นไหม รอยเคาะเพียบเลยครับ รอยเคาะนะครับ ไม่รู้เคาะอะไร เคาะแคร้งเข้าหรือเปล่าตอนประกอบ เนี่ยมันมีรอยแตกตรงนี้เดี๋ยวไปเชื่อมตรงนี้อีกนะครับ โอเคครับประมาณนี้เครื่องแคร้งลูกนี้ก็หนักหนาสาหัสสากันนะครับ นี่เครื่องแคร้งฝั่งนี้อีกเครื่องหนึ่งฝั่งนี้อีกเครื่องหนึ่งนะครับคนละเครื่องนะครับ เอามาทำ ประกอบเป็นเครื่องลูกเดียว แล้วทีนี้ต้องได้ปรับหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะไม่เสมอกัน มันจะไม่เสมอนะครับ ต้องได้เอาหินปรับหน้าอีกทีนึงครับหินขัด นะครับ โอเคครับ ก็ เอามาลองน้ำมันให้ดู โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ